โอเคครับผมมาต่อกันนะครับ ก็หลังนี้นะครับเป็นการออกแบบโครงสร้างเหล็กนะครับ เป็นโครงสร้างอาคารเหล็กนะครับ พื้นรับน้ำหนัก 1 ตันต่อตารางเมตรนะครับ ผมใช้การ วาง คานบนเข็มนะครับ ผมส่วนพื้นเนี่ยเป็นพื้น on pile นะครับพื้นบนเข็มนะครับ คานเราใช้คานสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งสั่งทำมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ ผมแล้วก็ ตัวเหล็กเนี่ยเราใช้ผูกที่หน้างานนะครับ โอเคครับเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม ก็ นี่นะครับผม ช่วงที่มีเสาทุกๆต้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เราจะใช้ เข็ม I 22นะครับผม จำนวนหลุมละ2ต้นนะครับ กรณีที่รับชั้น2นะครับ ตรงนี้นะครับรับชั้น2นะครับ แต่ถ้าตรงเสาตรงนู้นที่รับชั้นเดียวก็จะมีแค่ต้นเดียวนะครับลึกยังชั้นดินดานนะครับ โซนนี้ก็คือ 21 เมตรนะครับผม นะครับความลึก 21 เมตรนะ โอเค พอเราลงเข็มเสร็จใช่ไหมเราก็จะทำตอหม้อขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอหม้อก็จะมา รับเข้ากับตัวคานตัวนี้นะครับ คานสำเร็จรูปของเราซึ่งเอามาวางนะครับผม วางเป็นกรอบสี่เหลี่ยมรอบอาคารนะครับ แล้วก็วางตรงแนวพื้นชั้น2นะครับ ส่วนที่เห็นตรงกลางเนี่ยก็คือลูกค้าจะทำการกั้นห้องนะครับ ก็เลยวางเผื่อเอาไว้นะครับผม มาดูกันต่อนะครับ พอวางคานเสร็จแล้วก็มีการปรับดินนะครับ ปรับดินตบดินนะครับ เพื่อให้ได้ระยะ 15 เซนในการเทปูนนะครับ ช่วงพื้นนะครับ ช่วงพื้นเนี่ยครับ เนื่องจากการออกแบบเป็น พื้นบนเข็มนะครับ ก็จะมีการคำนวณให้รับน้ำหนักได้ 1 ตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็คือการตอกเข็มลงไป ตรงนี้เราใช้เข็ม I 22 ลึก 18 เมตรนะครับ แล้วก็ทำเป็นตัว footing เล็กๆนะครับผม ต่อมานี่ครับเป็นการ ผูกเหล็กนะครับ ผูกเหล็กตรงนี้เราใช้เหล็กเป็นตะแกรงเหล็ก D12 นะครับผม แล้วก็เป็น DB12 นะครับ แล้วก็สาน2ชั้นนะครับ แต่2ชั้นแบบไม่ได้เต็มนะครับ ผมลองดูนะครับ เป็นการออกแบบโดยวิศวกรนะครับ ที่จะรับน้ำหนัก ตรงนี้น่าจะเกินเอาจริงๆก็เกิน1ตันแล้วครับผมเพราะว่าให้มันมี safety factor ไว้นะครับ ก็ลูกค้าเห็นก็พึงพอใจเราก็ดีใจนะครับ ก่อนที่เราจะเทนะครับ ก็ใต้พื้นนะเห็นไหมครับ มีการรองพลาสติกนะครับผม ระหว่างพื้นทรายที่เราตบอัดนะครับ แล้วก็พื้นปูนนะครับ เพื่อป้องกันความชื้นขึ้นมานะครับ โอเค ต่อมา จะเป็น J-bolt นะครับ ที่เอาไว้ยึดกับหัวเสา ดูนะครับ J-bolt นี่นะครับ J-bolt เนี่ยเราจะฝังเข้าอยู่กับ ตอหม้อนะครับ เพื่อผูกเหล็กเข้ากับตอหม้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว J เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ J โผล่ขึ้นมาเพื่ออะไรครับนี่ครับ เพื่อที่จะเอาเสานะครับ ที่เราผลิตจากโรงงานทั้งหมดแล้วนะครับ มาทำการ เสียบเข้าไปนะครับนี่ครับเสียบเข้าไปในเจโบแล้วก็ทำการล็อกแล้วเดี๋ยวพอจบงานนะเราก็จะทำการเกลาใต้พื้นที่เห็นเป็นช่องว่างนะครับด้วยปูนเกลานะครับผมเพื่อให้มัน รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ดูนะครับผมอาคาร 15x66 นะครับ มีชั้นลอย 1,500 ตารางเมตรตั้งเป้าไว้ประมาณ3 เดือนครึ่งนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะจบทัน พฤษภา10 พฤษภาหรือไม่ครับผม ก็ถ้าดูจากแผนงานนะครับก็ไม่เสร็จก็ใกล้เคียงมากๆครับ ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ ที่จะต้องการสร้างโกดังเพื่อความรวดเร็ว และก็แข็งแรงตามมาตรฐานวิศวกรรมนะครับ